สวัสดีพี่น้องสวัสดีที่ทุกคนทุกคนเนาะ มีว่าเอกออกมาตัดเข่าซอยร้อนที่เก่าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแหลดอะเพราะว่ามาหมู่บ้านมือซื้อแล้วก็สามสี่มือดังนี่มัน ฝนตกพี่น้องเลยพายุเข้า มันนี่มันแหลดก็เลยถือโอกาสมาซอยเพิ่นอีกเนาะพอไหนมันแล้วแล้วไปเลยพี่น้อง ที่เราแล้วแล้วก็จังสิได้ไปซอยหาแห้งพี่น้องเลยว่าสิซอยว่าสิเป็นคนซอยเบาอ่างมันนี่เนาะ เบานะนน หมู่เบาเอนะพี่น้อง อยู่กันโคเพิ่นก็โทรหาก็บ่รับก็ได้ก็บ่ตอบโอ๊ย ก็ได้นุ่งเครื่องล่ะ ก็เลยมา ซอยร้อนซะเนาะ ช่วงนี้เขาบ่เอมันตั้งแต่ทุกพี่น้องเพราะมันเป็นเขาขาวแล้วก็ น้ำมันท่วมลายมันหลังพี่น้องเอ้ยมันก็น่านสุกก็เลยเออ เขาบ่มีเวียกเนาะเขาก็หาเลาะซื้อ เออมันหาเลาะซื้อหาเลาะซอยเขาก่อนเนาะพอได้เข้าแล้วเขาก็ไปซอยเขาพี่น้อง โอ้ เพิ่นจะตายหน้าผู้ตัดสองตัดสองจักพี่น้องเอ้ยพอดีเปลี่ยนกัน เพื่อนนี่ก็นั่งอยู่ที่นี่จนดึกไปจนในเมื่อเนาะประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงนี่แหละ ไปขี่รถเมื่อช่วงนี้ก็บ่ได้สู่อยู่เฮือนพี่น้องเลย บ่ได้อยู่เฮือนน้ำแม่ หลายเดือนนะเพราะว่าตื่นขึ้นมากับมาโลดตื่นขึ้นมากับไปโลดเนาะช่วงนี้มันก็ช่วง แล้วลูกเก็บเกี่ยวเข่านะพี่น้องกันที่อยู่เฮือนก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะมีแต่ซื้อข้าวบ่เอกกับท่านน่ะเกี่ยวก็เลยเออออกมาหาถ่ายคลิปออกมาหาซอยเขาก่อนเนาะ ได้ละ คือบ่ลงเลย ตื่นขึ้นมาก็ดอแล้วเนาะ โอ้
จะน้อยสิไปเปลี่ยนเนาะ ตัดนับกูเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็หน้าขาวอ่องร่องอยู่ถ้าขี้มันไปจากนี่
หน้าขาวอยู่อ่ะ
เออ สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
ตัดเนาะหน่อย
จะน้อยตัดไปเปลี่ยนเนาะพร้อมกัน
เออ โอ้ เดิมเนาะไอ้ซีกะ จะหน่อยต้องไปเปลี่ยนแล้วพี่น้องเพราะว่ามีสองจักจักภายนอกมาน้องปอบ่ ก็สิได้เอาละมื้อนี้เบิ่งส่งนี่ เดี๋ยวจะมันแล้วเลยโลด ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปตัดซอยแล้วไปเปลี่ยนเพิ่นเนาะมี บอลอนกับน้องแคนเนาะเพิ่นตัดแป้นแป้นอยู่ผู้ละอันพี่น้องเลยจักผู้ละอัน บ่ก็เลยหายหน้ามาบ่ได้แม่นเบียร์ได้พี่น้องมันเป็นจอกเนาะ บ่เอประดิษฐ์มาเฮ็ดเป็นจอกพี่น้องเพราะว่าจอกอยู่หั่นบ่มี ก็เลยเจาะปากมันเฮ็ดใส่น้ำแข็งใส่น้ำมาเนาะ บ่แม่นเบียร์เด้อ นี่ มันยังใส่ประโยชน์หลายๆอยู่พี่น้องเลย อืม เพิ่นตัดเพิ่นเช้านี่ นี่ว่างได้ให้เดียวนี่บ่อุ้ย ตัดแต่เช้า เฮ็ดไปแล้วมื้อนี้เลยบ่พี่น้องเอ้ยนั่งจะไข่เลย หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดอู้ยังแปดเก้าให้พี่น้องโอ้ยแล้วมื้อนี้ฮะ พี่ชื่อว่าบ่แล้ว แน่ แน่บ่ด่ะ ตัดมันแล้วแล้วกัน จัง แล้วว่าอะไรไปใส่ ใช่ยังไงยังบ่ถึงหัวชิบให้พี่น้องเลยแค่ตอนนี้แหละเนาะมงตะเข้าซุกนี่แหละ แต่ก็อยู่เทิงหัน พอดีมาแรงตัดแล้วมาแรงมาแรงกับมัดมืออื่นกับมัดพี่น้องไอ้ก็พอดีแล้วมืออื่น ไม่ได้ยากสองจักเนาะนี่น้องแค้นครับบอลอดมันตัด เขาไปซอยมันก่อน นะมาเอกกับตัดไป หนึ่งสองสามสี่ผมเขาตัดได้สี่ให้ให้ที่หาตัวนี้พี่น้องเลย ก็ยังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังหกให้เนาะ หกให้มือแรกก็คือตัวมาแล้ว นี่ก็สิบโมงปลายสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะขึ้นเนาะโอ้โหแล้วท่านลงมาอยู่ บางอย่างนี่ให้น้องแค้นถ่ายให้บ่าวเอบ่าวเอตัดอยู่นี่เพิ่น ไปเฮ็ดเป็นวิดีโอปั่นบักไว้ไว้อีกนึงโอ้โหเสียดายเด้พี่น้องไอ้บ่าวเอตัดงามเป็นงามอยู่นี่ ว่าสิให้เบิ่งชี้มือบ่าวเอ <laughs> อันนี้บ่ได้ขี้โม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้นี่ก็ขึ้นแล้วละนี่ ตัดงามเหมือนกันเด้อน้องแคนนี่ แค่แน่มันล้มพี่น้องเลย คันบ่ล้มนี่ก็ถือว่า ถ้ามันบ่ล้มมันเอานี่โอ้ยอยู่บ่ได้คันนี้มันล้มแน่เนาะ มันก็ซอยอันนี้ไปน้อยหนึ่ง ไทยเฮาบางอย่างเฮ็ดไปปั่น ถ้าอยู่หันเชื่อกับปั่นมาไปไว้อีกหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่สิ โอ้แค่นกูว่า อาตัดได้เบิ่งซอย มันล้ม มื้ออื่นก็คือสิได้เอาพี่น้องเลย พอดี มื้ออื่นแล้วมื้อฮื้อกับพ่นเลย แล้วก็มีงานอีกเนาะพี่น้อง เขาจองคิวไว้ ตั้งหลายทิศได้แต่เนาะเพราะว่า ข้าวเกี่ยวข้าวให้เราให้มันแล้วนะพี่น้องก็เลยว่าเออ แล้วข้าวเราจังไปออกงานเนาะ แนวนี้เอาซะ งามอยู่พี่น้องเอ้ยน้องแพนตัด มัดสบายอยู่แนวนี้ คือบอกกับซีตัดยันปู้สาธิต เนี่ยไปสิต่อไปเลยให้มันแล้วเลยนี่ ทางนั้นไอ้ดอนนักเกี่ยวเขาลม ปะเดี๋ยวไปเอขอโต สับมันแหละก่อนพี่น้อง เร็ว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  สิบสองโมงอะ เกี่ยวเขา ลมสองห้องเลยเนาะพี่น้องไอ้จมเลอะอยู่ ขย้อนสีอันนี้เกี่ยวลายคือหมู เบื้องแหน่ทางนะผมที่เห็นแต่เขาลมพวก เขาเกี่ยวซองแม่ลูกเขายังบ่ว่าอีหยัง
ที่นั่นเขาก็ตัดใส่สีหาแดดมั้ง ให้
เออมือเขาได้มือได้เขาดีเขาก็เฮ็ด <laughs> มือได้มือได้เฮ็ดกลางคืนนะบัดน่ะ สายกลางคืนนะ
เขาเป็นตัดแต่มือน่ะผมยังบ่ทันอันมัดอยู่
ท่านดีด
ที่อยู่หาแดด
เดี๋ยวให้วะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเดี๋ยวหกเจ็ดไห้เนาะมื้อนี้เนาะมื้อเช้านี่เจ็ดไห้รวมเบิดเจ็ดไห้ มื้อละเจ็ดมื้อละเจ็ดคันว่ามันแดดอีดีนี่พอพอสามมื้อก็แล้ว
ไหนได้มือแรกก็เดี๋ยว
เออนี่ก็หนึ่งสองโอ้บ่นับดอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าขาดำ ขาดำเพิ่นว่าขาดำ บ่จักแหละเขาบ่ให้นับเขาว่า
ไม่นับเด็ก
บ่ให้นับเข่าเด้
ไม่นับเขาเนี่ย
บ่ให้นับเข่าให้หน้าให้มานาเพิ่นว่ามันสิแล้วบ่ให้แล้วเพิ่นว่า บ่ให้นับ หึ
ว่าแล้วยันว่าไป นับปีเป็นน้ำกูนับว่าจะบ่ได้เขาเนาะ
อืม บ่แม่นดอก เขามันก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นข้าวแลง
บ่บ่ใหญ่
อืมมันก็แนวนี้แหละ ไปสำนีก็ภูมิใจเลยไอ้ดอนเอ้ยแต่ละปีได้เศร้าสอบ แม่นบ่ ปีนี้ก็ใกล้ได้สี่สิบ
แล้วแต่กูไม่แห้งเลย มือน่ะที่แดงมาสิคืนด้วย กูเนี่ยเห็นโอ้
ปะปะขึ้นห้าพักผ่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องตัดภาพมาตอนแรกเด้อเขาก็มีคนมาเติมกำลังเนาะพี่น้องนี่บ่าวเอบ่าวน้อยบ่าวรอนน้องแค้นน้องอาร์มกับน้องอันกับบ่าวคำซีเนาะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนพี่น้องเอ้ยมื้อแรกนี่ตัดก็คือว่าสีแล้วเนาะตัดนี่ แล้วก็แบ่งกันตัดสามแล้วก็ไปมัดอีก สองสามสี่ห้า ห้าหกคนพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ ก็ทั้งหมดพอดีแปดคนถอยๆกันเพื่อให้มันแล้วมื้อนี้หาเนาะ โอ้เสียดายเด้บ่าวเอเขาเป็นเขาเขาขาว มันน่านสุกแล้วก็มันอันนี้มันลักนะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันท่วมมันกระดังเพื่อมันสิสุก ก็พอดีแล้วเนาะ เพื่อไปซอยหมูซอยหันซอยนี้พอดีเขาพ่อฮุบพนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปขอตัวลงไปก่อนพี่น้องเลย นี่ก็ประมาณสามโมงละ แดดคักอดีแดดแห้งอดีเริ่มมาอีกแล้วพ้นนี่ มันตีมือตื้อๆอยู่นี่ ทางนี้แดด ยังหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด เดี๋ยวไปละ เดือนหนึ่งสองสาม สี่หาให้พี่น้องเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวไปละสอง พอดี คนมาแล้วพี่น้องเอ้ยสีทัดอยู่บนเลยนี่ มันตีมืดมาไว้มันไว้มันตีผู้ มึงยานี่แหละแห้งมันแห้ง ตอนนี้ตอนนี้นะ พอเอถาเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าขั้น คนตัด นั่ง จักมันกระสีบางพี่น้องมันต้อง สามคนเนาะ ผู้ใดผู้หนึ่งนั่งกับเขาซับเด้ย จังได้เอาไว้ ถ้ามีผู้เปลี่ยนมันก็สิได้นั่งมันก็สิบางไปจักหนึ่งพี่น้อง ก็เลยนั่งท่าเปลี่ยนกันเนาะไฟเมื่อยก็เปลี่ยนกัน เขานี่เราก็งามเติบอยู่ทั้งขางมันงามเลยพี่น้องแต่ทั้งหน้ากลางมันมันจะ เสียหน่อยหนึ่ง เดี๋ยววัดมีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยแบบยังม่วนน้ำเราไหลตัดเขาตัดน้ำเดี๋ยววัดอ่ะ เดี๋ยวพ่นรอบสุดท้ายบัดนี้ ก็ถือว่าแล้วเลยแบบเฮ็ดหน้าแบบสำบายพี่น้องเอ้ยหมู่ลายหมู่กองลายเนาะไอ้น้องมาซอยมาฮุบกันข้าวเดียว มันก็โอ้ยม่วนบ่ได้เมื่อยพอดีพี่น้อง หลายๆคนม่วนดี ให้ว่าง่ายตัวนี้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ตัดกันลงแค่สองคนเนาะ ไก่หนึ่งแล้ว ก็ได้อีกสามให้หนึ่งอยู่หันซองเนาะเป็นสามนี่ได้หน่อยแล้วพี่น้องอีกประมาณสามสิบนาทีนี่ก็แล้วเนาะพอมันสองจากมันใบดี โอ้ม่วนเพียงนี่พี่น้องเอ้ยแถมมันก็บ่แดดอีกเนาะ นี่นี่นี่ เงาๆได้นี่แล้วก็ลมมาเย็นห้อยๆแบบบ่ได้เมื่อยพอดีพี่น้อง ม่วน ท่านก็แนมไปกับคนร้ายแบบ แนมไปท่านก็แล้วแนมไปท่านนี่ก็แล้วก็จะมาม่วนได้พี่น้อง คักคักคัก อีกประมาณสามสิบนาที ถือว่าสมบูรณ์ ไปไปขอโต ตัดเขาต่อพี่น้องเลย ให้ชุดท้ายพี่น้องเลยให้ชุดท้ายเนาะนี่ให้น้อยๆนี่ ทางนี้ก็ง้อกินเบิดอ่ะ มีแต่ห้อยง้อกินบางที นี่ เป็นมาย่องมาแย่งไป ให้ชุดท้ายนะถือว่าจบภารกิจเขาเนาะ ตัดเขาตัดน้ำพี่น้องเลย ต้องแค่จัดการให้ข้าวเดียว ตัดงามดีพี่น้องเลย ตรงที่นี่ ตรงแค่มันตัดงามงาม โอ้ผักไร ตัดงามงาม ให้ชุดถ่ายกับบ่งามพอดี เดืองอกินได้ มันเข้ามาทางนะ ถ้าย้อนล้อมหัวไว้ยังบ่อยู่ จุดกลางให้เนาะ ขักไรขักไร เอาจุดกลางให้เนาะ ขักไรให้ดูนะ แล้วนะ ตัดก็งามเติบอยู่นี่ เอาว่าวะนี่ เอาว่าวะนี่ พ่อเดี๋ยวเอาไปเพียงกันแหละ ไปไม่ได้เอาก็ได้ มันมองงามพี่น้องเลย แต่เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอาเนาะ มาจักตัดมันอันนี้ได้ เครื่องน้ำมันแน่แล้วกับเสียเวลาแน่เพราะให้สิพาไปฮุบตัวนั้นพี่น้อง ไปฮุบน้ำพวกนะเนาะเพราะมันแนวไว้ไว้ เพราะว่าเขามัดนี่ยังไรมืออื่นพุ่นแล้วมัดนี่พอห้าตัดมือเช้านี่ก็เจ็ดให้ตอนแรกนี่ก็เจ็ดให้เป็นสิบสี่ให้คุณพี่น้องตั้งแต่รถไอรอนพุ่นแล้วเนาะจนหอดพูนแล้วก็มาให้นี่ สิบสี่สิบห้าให้ โอ้ โอ้ฝากก็ดีว่ะ น่ะ เขาลบนี่ก็ตัดได้ ฝากเลย กวดเอาตั้งแต่บันปากเซ่จนหอดนั่นไง ความกว้าง มันก็ใส่เวลาสองมือมันตั้งแต่แห้งแน่นี่พี่น้องเอ้ยมันนาหลายตัดนาเนาะ โอ้ จักน้องปอนี่คักกันดีว่ะ ถ้าคนชำนาญตัดนี่กับบ่ยากพี่น้องเบาแบงๆในมือเนาะ ผู้ใดบ่เคยตัดมาตัดนี่โอ้แกล้งบ่ไปพี่น้อง ติดขัดโดดแล้วก็ซ่าพร้อมเนาะคันบ่ชำนาญมันต้องมี ต้องฝึกมาตั้งแต่น้อยๆ เพราะว่า อ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ต้องตัดเขาเป็นเกี่ยวเขาเป็นได้พี่น้อง บ่เอยังฝึกมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ ตั้งแต่อายุสิบปลายปีสิบสองปี ขี่รถไถได้พี่น้องขับรถไถไถหน้าเฉยเนาะ ตัดเขาเป็นเฮ็ดทุกอย่างเลยเบิดลูกสาวไห้สาวหน้าเก่ง เอา
ตัดเพื่อนถึงว่า
เออตัดเพื่องให้งัว เดี๋ยวตัวนี้นะพี่น้องเลยก็ถือว่าจบภารกิจตัดเขาในปีนี้เนาะ รอบสุดท้ายลองสุดท้าย โอ้ม่วนเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้านี่คือว่ามีแห้ง มีแห้งน้ำไอรอนซื้อล็อกแต่ของเบาเอท่านตัดพ่อเถื่อ ยังเคี้ยวอยู่ เพิ่นสิบ่ไปซอยบ่มาเพิ่นแล้วล่ะ เดี๋ยวส่วนทีมงานไปตัดซอย เอาลองสุดท้ายลองสุดท้าย บน โอ้ มามามา เออ แล้ว คักคักเบาเอมีแต่เบาน้องแค้นตัดน้อยเดียวนี่ สองแถวเบาเอตัดเบิร์ดสุบนี่ นี่ น้องแค้นตัดพี่น้องเอ้ยจักเบาร้อนบ่ได้เรื่อง คันเป็นจักเบาเอหุ่นเขาบ้าแต่เฮงล่ะไป ขึ้นไปพักผ่อนน้อยหนึงจะลงไปค้นใช่เขา นั่งก่อน ถือว่าแล้วเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย จบ ภารกิจตัดเขาตัดน้ำ แล้วเบิดไอ้ดอนบานถามแต่พ่นมืออื่น ข้าเดียวมืออื่นนี่ก็ตอนแรกพ่นเลยแล้วเนาะ เรียบร้อยบริยากรถพ่นก็มีแล้วคนก็มีคนงานเท่าก็มีพี่น้องความคนมันหลายนี่ ข้าวเดียว ถือว่าแล้ว เราจักก็ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปนั่งอยู่ผู้ พักผ่อนหน่อยหนึ่งกินน้ำกินไหนแล้วก็จังสิไปลงไปมัดซอยเพิ่นเนาะ มื้อเช้านี้เจ็ดให้เจ็ดให้แปดให้มื้อนี้ก็เจ็ดให้เจ็ดให้ปลาย สิบปลายให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมันแดดมันมีฝนเนาะก็ถือว่าโอเค บ้าหนักอะไร เออ น้ำมันก็เหี้ยสะอยู่ของไอ้ดอนเนี่ย ฟาดนั่นคือสามสี่ด่าน อ่ะตอนนี้เบยก็ลงมา มัดมาขนซอยกันเนาะพี่น้องฮุบซอยกัน ครับ ว้าวว้าวว้าวมึงไม่ยังมาเลย โอเค ยังยังให้นี่ นั่งสองไห้ น้อยๆพี่น้องยังสองอองกับปู โอ้มีแต่บักเทิกเนาะ สู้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  ตัดพระมาอีกบาทหนึ่งกับคำแล้วพี่น้องเลย
ตัดภาพเลยเลยเนาะ
อืม
ตัดแต่ภาพเลยมึง
ภาพตัดเรื่อยๆ คำใบคือยังนี่ มืออื่นก็แล้วมืออื่น ยังจะให้วะ ยังเจ็ดให้แปดให้นี่แหละพี่น้องประมาณนี้ให้น้อยเนาะบ่หลายปานใด ถือว่าแล้ว มัดตอนเช้าตอนแรกก็เอารถพ่นมาพ่นเลยเรียบร้อยมืออื่น
อื่นหนึ่งแบกเอาซะเนาะจะ
เออบ่ได้ยากดอก
ทางเนี่ย หมุนไว้เนาะสนะเนาะ
ไปพี่น้องคลิปนี้ไปเอสิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยใช้กับฝากคนใดกดแชร์กดติดตามนะครับ ลืมเบิ่งโฆษณาเนาะเป็นการสนับสนุนดัก พอกันมื้ออื่นเช้า อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย ค่ำแล้ว โอ้มืดมากทาง บรรยากาศดีเลยค่ำๆมากนี่พี่น้อง